โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องบ่ได้พ้อกันหลายวันเลย คิดถึงกันไหม <laughs> วันนี้พามาที่วัดค่ะ พามาวัดพี่น้องเอ้ย
พามาวัดมาวา
จ้า ทำบุญค่ะ เจอแต่เรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ พามาวัด ถ้ำกองเพลค่ะ ตรงนี้มัน สิได้มากราบพระอยู่ค่ะพี่น้อง มันบ่ค่อยราบรื่นอิหยังเท่าใดค่ะ กกไม้มีแต่กก ใหญ่ๆเลยค่ะ หลายร้อยปีเลย มื้อนี้ เอาเจ้าแคทค่ะ แคทใหญ่ค่ะ มาทำงานค่ะ ใช้งานใหม่ค่ะ มาเลยค่ะ ขึ้นมาได้ ใส่บริการเสียสลาวุธค่ะ รุ่งนภา พาพี่แคทใหญ่ค่ะ เปลี่ยนไซส์งานค่ะวันนี้
ก็คือ เสี่ยบิวครับโทรมาบอกว่าเข้ามาข้างในนี้มันกว้างครับ มัน มีที่กลับรถครับ ก็เลยเอาเทรลเลอร์เข้าไปเลยครับ นี่ เทรลเลอร์ซีรีส์เจ็ดร้อยครับ หัวลากครับขี้เกียจเอาลงครับ <laughs> เอาลงก็จะมาใส่เทรลเลอร์ผมนะครับ แล้วก็ ขับเข้ามาอีกนะครับ เสี่ยบิวบอกว่า หัวลากก็เข้ามาได้ครับ ก็เลยไปเลยพี่น้องเอา ไปเลยครับ
อะไร
ได้บันทึกไหมนะ
ก็บันทึกสิคะ
นึกว่าไม่ได้บันทึก อนุสาวรีย์หลวงปู่ขาวเลยว่า
ลงตรงนี้หรือเปล่าคะ หรือจะไปต่อ ทางลาดชันนั่นน่ะ เส้นไหนอะ
เบลกับว่าเขาไปนั่งนาเด้
ฮอดแล้ว เซิร์ฟเฟอร์ครับเซิร์ฟเฟอร์
ลงตรงไหน ลงมังนี่วะ ใส่มึงเฮ็ดงานอยู่ไสนี่วะ เฮ็ดงานอยู่นี่วะ เออ
ตกแต่งภูมิทัศน์
ไปลงไปถ่ายเดี๋ยวไม่ได้ช็อตเด็ด
มอไซค์มอไซค์ ดูก่อน ในที่สุดก็มาถึงแล้วค่ะ ไซต์งานใหม่ของเจ้าแคทค่ะ
มา โอ้ เสีย เสียอากว่า ไว้ยะอันเอารถยาวๆผมเข้าไปเด้อออกมาบ่ได้เด้อพะนะ ทางมากว้างเอ้ย <laughs> เอาเทรลเลอร์มาสองคันแต่ว่าแมคโครคันเดียวครับ <laughs> อลังการงานสร้างครับซุปเปอร์ยาวเรา <laughs> เออ นี่ฮอตหาแยกคุณตัวป้ามึงเว้ยนี่ไหม <laughs> ไว้ได้สบาย โอ้กว้างขวางดีมากเลยครับ อ่า ไว้จังใดนอน ไอ้ตรงนี้ก็ มันก็จะโค้งกลับมาตรงนี้เหรอ อ๋อใช่ครับ ขึ้นไปตรงนี้ โค้งออกมาทางนี้ครับ โอ้ เป็นเฮ็ดไว้ให้อย่างดีครับ เอาขั้นตอนแรกก็คือเอารถมอไซค์ลงก่อนนะครับ <laughs> มาเป็นสังคลีวัดอยู่พี่ละ <laughs> ชี้ขึ้นอีกมึงด้วย <laughs> ชี้ขึ้นอีกมึงด้วยล่ะ เออนี่ล่ะมีหางมีหางหางสะพานดีจังซี่ล่ะเนาะ เสียวรถกระบะขึ้นกันแล่นขึ้นเลย เสียวรถหยังขึ้นก็ขึ้นเลยเดี๋ยว บ่มุมคือเก่าล่ะคันของเฮาครับสิได้เฮ็ดคือเก่า <laughs> ก็เป็นงานของชลประทานเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ก็งานเดิมครับเรียงหินนะครับ เรียงหินเหมือนเดิม อ๋อ ลงเลยลงเลย ลื่นครับ ลื่นรึดรึด อืม อืม มันกบกับกบกับกบกับ เดินเข้ามาตรงนี้เหรอ นี่ครับหน้างานใหม่ เสียงข้อโซ่สับยังดังซับชับชับชับอยู่ครับ บดีอย่างเดียวแต่เสียงแค่เรียละห้องยิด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 อยู่นี่พี่น้อง แคเรียตัวบนครับ ห้องอีดแอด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  หืม นี่เด้ขึ้นไปหัน เดี๋ยวไปเซเว่บังไห้ก่อนป้า ไปนี่แฟบลงมานี่เลย ที่กลับรถกว้างขวางดีมาก นี่ มันเชื่อมกันหรือเปล่าวะ โอ้ อืมตรงนี้ เป็นลานกว้างเลย กลับตรงนั้นได้สบาย